สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ติ๊กก็มีระบบชุดเครื่องเสียงในรถอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะต้องบอกว่าคันนี้นะคะคอนเซปต์หลักๆเลยนะคะ คือคุณลูกค้าต้องการงานโชว์พื้นที่ภายในรถฟังก์ชันทางด้านในต้องใช้ได้เหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เสียงต้องไพเราะในเรื่องของหน้าจอเนี่ยต้องตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ด้วยนะคะ คือคุณลูกค้าต้องการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้งสองค่ายแล้วก็ search เว็บเบราว์เซอร์ได้ด้วย มาดูกันดีกว่าค่ะว่ารถที่ตี้เอามาฝากทุกคนในวันนี้เป็นรถอะไรตามตี้มาเลยค่ะ คันนี้เองค่ะกับรถ TOYOTA FORTUNER ค่ะ อีกหนึ่งรถรุ่นยอดนิยมเลยค่ะ ค่อยๆเข้ามาดูกันค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ คันนี้เนี่ยตัว front หรือว่าตัว Head Unit เราใช้เป็นของ Pioneer รุ่นท็อปเลยค่ะกับ DMH ZS9350BT เป็นตัวท็อปตอนนี้หน้าจอใหญ่ขนาด 9 นิ้วเลยค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ZS9350BT ผลิตมากับรถ Toyota Vellfire Toyota Alphard แล้วก็ Fortuner โดยเฉพาะเลยค่ะ สามารถติดในช่องเดิมของรถได้พอดีเลยค่ะ หน้าจอใหญ่ขนาด 9 นิ้วเต็มเต็มตาไปเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของหน้าจอเนี่ยสามารถถ่ายทอดภาพได้คมชัดระดับ Full HD เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเสียงเนี่ยสามารถเล่นไฟล์ FLAC ไฟล์ DSD ได้ด้วยนะคะ ก็คือสามารถเล่นไฟล์ที่มีความละเอียดสูงมากๆๆได้ด้วยค่ะ บันทึกมายังไงสามารถถ่ายทอดได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ เขาสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้งสองค่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าย Android แล้วก็ค่าย iPhone ผ่าน Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ถัดมาค่ะในเรื่องของเสียงเพลงนะคะ ระบบเสียงคันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลย คือคันนี้เนี่ยติดตั้งเป็นระบบ tri-amp เลยนะคะ ก็คือแยกขับอิสระระหว่างตัว tweeter ตัว woofer แล้วก็ตัวซับวูเฟอร์ค่ะ สัญญาณจากตัว Head Unit เนี่ยเราจะเชื่อมเข้า processor ของ Mosconi นะคะ รุ่น 6 TO 8 แล้วก็คันนี้พิเศษคือเราติดตัว controller ไว้ตรงนี้ด้วย ไว้ให้ปรับ volume bass ง่ายๆ แล้วก็เลือก Memory ในการฟังได้ง่ายๆ บางท่านอาจจะไม่รู้ว่า processor คืออะไร ตัว processor เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เราติดเอาไว้ในรถยนต์นะคะ ติดเพื่อที่เราจะสามารถปรับความถี่ปรับ slope พูดง่ายๆ ก็คือทำให้เวลาเราขึ้นมาในรถยนต์เนี่ยบรรยากาศในการฟังในรถของเราเนี่ยเหมือนเราเข้าไปฟังอยู่ในคอนเสิร์ตหรือว่าเข้าไปฟังอยู่ในโรงหนังมากยิ่งขึ้น คือเราจะสามารถนั่งฟังเราก็จำลองได้เลยว่าผู้ร้องอยู่ตำแหน่งนี้ ตัวเสียงกีตาร์อยู่ตำแหน่งนี้ ใครที่เป็นคนที่ชอบฟังเพลงนะคะ เป็นหนึ่ง item ที่จำเป็นมากๆเลยค่ะ แอมป์2ตัวแรกนะคะ เราจะใช้เป็นแอมป์ของ Mosconi รุ่น Pro 4/10 ค่ะ 2 ตัวนี้เราใช้สำหรับขับลำโพงกลางแหลมแยกชิ้นคู่หน้าแล้วก็คู่หลังค่ะ เสียงกลางค่ะ เราติดตั้งไว้ที่บริเวณบานประตูตรงนี้นะคะตำแหน่งนี้เลย ติดตั้งแบบเปิดหน้าลำโพง เพื่อที่ว่าเวลาลำโพงถ่ายทอดเสียงออกมาเนี่ยจะไม่อั้นแล้วก็ไร้การบดบังด้วยนะคะ การติดตั้งตัว tweeter นะคะ เวลาคุณลูกค้ามาถามทางเรา Rocket Sound เนี่ยตำแหน่งที่เราแนะนำให้ติดเลยก็คือที่บริเวณเสา A ค่ะ ก็คือตำแหน่งนี้เลย เพราะว่าเราสามารถปรับมุมองศาของตัว tweeter ให้เข้าหาหูผู้ฟัง เพื่อที่ตัว tweeter จะถ่ายทอดเสียงออกมาได้มิติดีที่สุด การติดตั้ง tweeter ที่บริเวณนี้จะใช้เวลานิดนึง เพราะว่าทางเรา Rocket Sound เนี่ยจะต้องนำเสาเดิมของคุณลูกค้าแล้วก็มา custom made ค่ะ คือทำใหม่ทุกคัน one by one เลยนะคะ เสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมทางด้านหลังนะคะ ใช้เป็นของ Micro-Precision Series 5 เช่นเดียวกันเลยค่ะ ตัวเสียงกลางหรือว่าตัว woofer เราติดตั้งไว้ที่บริเวณบานประตูทางด้านล่างตรงนี้นะคะล้อมรอบด้วยไฟ LED สีเหลืองนะคะ หรือว่าสีส้ม บริเวณด้านนอกเนี่ยเราก็มีการตัดด้วยการใช้วัสดุก็คือเป็นหนังสีแดงเลือดหมูในการหุ้มให้ดูสวยงาม แล้วก็ร้อยไปกับตัวแผงรถเดิมด้วยค่ะ คันนี้นะคะในส่วนของเสียงเบสนะคะ เราจะใช้แอมป์ของ Prism ในการขับซับวูเฟอร์ค่ะ แอมป์ที่เลือกใช้เป็นแอมป์รุ่น SE 1.3 พันให้กำลังขับถึง 3,000 วัตต์เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ที่เห็นกันเองเราออกแบบเป็นตู้ sub ค่ะ คันนี้ใช้ sub 10 นิ้วถึง 2 ดอกเลยนะคะ แล้วก็ออกแบบเป็นตู้ pot เป็นตู้เปิดด้วยนะคะ sub เนี่ยเราจะออกแบบเป็นตู้ไว้ที่บริเวณด้านหลังผู้นั่งทางด้านหลัง ติดตั้งแล้วดูสวยงามด้วย คุณลูกค้าสามารถขับไปไหนเปิดเบาะออกมาตรงนี้ก็ยังสามารถโชว์ได้ด้วยค่ะ ห้องเก็บสัมภาระทางด้านหลังของรถคันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งในการติดตั้ง Amplifier ทั้ง 3 ตัวของเราเลยค่ะ เราติดตั้งแอมป์ของ Prism ที่ใช้สำหรับขับ sub เป็นแอมป์ 3,000 วัตต์ไว้ที่บริเวณตรงกลางนะคะ ขนาบข้างทั้ง 2 ตัวก็จะเป็นแอมป์ของ Mosconi นะคะ รุ่น Pro 4/10 ที่เราใช้ขับลำโพงกลางแหลมแยกชิ้นคู่หน้าแล้วก็คู่หลังค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ คันนี้คุณลูกค้ายังได้เพิ่มในส่วนของแผ่น damp ด้วยค่ะ ติดตั้งไว้ที่บริเวณบานประตูทั้ง 4 บาน แล้วก็รวมถึงตำแหน่งที่เราติดตั้งตัวซับวูเฟอร์ก็คือบริเวณด้านในของตัวตู้ sub เองค่ะ คันนี้ติดตั้งแผ่น damp ทั้งหมดถึง 6 แผ่นด้วยกัน เลือกใช้เป็นของ Prism นะคะ รุ่น PDA 11 จุดเด่นของแผ่น damp ของ Prism รุ่นนี้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็คือเขามีน้ำหนักเบาค่ะ แล้วก็เขาผลิตจากวัสดุที่เรียกว่า butyl ก็คือเป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ การติดตั้งแผ่น damp ที่บริเวณบานประตูที่เรามีการติดตั้งลำโพงเอง แล้วก็ติดตั้งที่ตู้ sub เองนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกั้นห้องให้กับตัวลำโพง แล้วก็ตัวซับวูเฟอร์เวลาลำโพงถ่ายทอดเสียงออกมาก็จะไม่มีการ loss ค่ะ แล้วก็เสียงที่ถ่ายทอดออกมาก็จะหนักแน่นมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งระบบความบันเทิงที่น่าสนใจที่ดีมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ กับรถ TOYOTA FORTUNER คันนี้เลยค่ะ แต่บอกว่าคันนี้จัดเต็มมากๆนะคะ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของเสียงเพลง หรือว่าระบบความบันเทิงในรถยนต์เดิมของคุณเนี่ยยังตอบโจทย์ได้ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงเพลงเองก็ตาม ในเรื่องของตัว front หรือว่า Head Unit เองก็ตาม หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟิล์ม เรื่องกล้องถอยหลัง หรือว่ากล้องบันทึกเนี่ยก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่เราค่ะ Rocket Sound เราอยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษก36 นะคะ ให้บริการทุกๆวันเลยค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line @SI Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel หรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะที่เบอร์ 027929999 คลิปนี้ชอบยังไง subscribe ให้ตี้นิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆที่มาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ